สถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์มะเร็งท่อน้ำดี โรงพยาบาลศรีนครินทร์ และสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สวร ร่วมกับภาคีเครือข่ายสาธารณสุข จัดพิธีเปิดมหกรรมการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ประเทศไทยปลอดโรคพยาธิใบไม้ตับ ไม่ตายจากมะเร็งท่อน้ำดี โดยได้รับเกียรติจากนายวิชัย ชัยมงคล ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธี ท่ามกลางผู้บริหาร เจ้าหน้าที่และประชาชนที่เข้าร่วมงานนับพันคน ณ วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศาสตราจารย์ ดร.ธิดารัตน์ บุญมาศ รองอธิการบดีฝ่ายวิสาหกิจและสังคมยั่งยืน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้กล่าวต้อนรับ และเน้นย้ำถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ที่จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนสู่สังคมสุขภาพดีอย่างยั่งยืน โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นให้ความสำคัญกับการเสริมสร้าง Health Literacy ความรอบรู้ด้านสุขภาพ ควบคู่กับการพัฒนางานวิจัย เพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือ ปลอดภัยจากโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี พร้อมคาดหวังว่าการลดอัตราการเกิดโรคจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในระบบสาธารณสุขได้ในอนาคต นายแพทย์สุภกิจ ศิริลักษณ์ ผู้อำนวยการ สวร กล่าวว่า เป้าหมายสำคัญของการจัดงานมหกรรมครั้งนี้ คือการลดความชุกของโรคพยาธิใบไม้ตับให้ต่ำกว่า 10% ภายใน 2 ปี และต่ำกว่า 1% ภายใน 10 ปี พร้อมผลักดันให้สามารถวินิจฉัยโรคมะเร็งท่อน้ำดีระยะเริ่มต้นได้มากกว่า 50% ภายใน 2 ปี และมากกว่า 80% ภายใน 10 ปี โดยอาศัยการให้ความรู้ด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม การปรับพฤติกรรมการบริโภค การขยายการตรวจคัดกรอง และการเข้าถึงชุดตรวจที่รวดเร็วและครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย สำหรับกิจกรรมภายในงาน รองศาสตราจารย์ ดร.วัชรินทร์ ลอยลม รักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้นำทีมภาคีเครือข่ายให้บริการตรวจคัดกรองด้วยชุดตรวจปัสสาวะสำเร็จรูป OVATK สำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงอายุ 15 ปีขึ้นไป จำนวน 2,000 ราย และการตรวจอัลตราซาวด์สำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงอายุ 40 ปีขึ้นไป จำนวน 600 ราย โดยพิจารณาจากประวัติความเสี่ยง เช่น เคยติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ เคยกินยาถ่ายพยาธิ หรือมีพฤติกรรมการบริโภคปลาดิบ หากพบความเสี่ยงจะมีระบบส่งต่อเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างเหมาะสมต่อไป